สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้บุกป่าหาหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย ป้าลุง เฮาก็เข้ามา มากับหมู่สองคนป้าลุงเอ้ย ส่วนแม่ตาเพิ่นบ่มามื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีลวันพระ เพิ่นคาบไปรวมป้าลุง อันนี้หน่อป้าลุง ออกไกลก็ มากับหมู่สองคนป้าลุงเอ้ย อันบักใหญ่ป้าลุง นี่ ตอนนี้หมู่ก็อยู่ทางพุ้น ทางเทิงป้าลุง นี่หน่อแรกของเฮา บักใหญ่ไปเลย โอ้ กำจนบ่หุ้ม เลาะไปนำกันอีกป้าลุง ป้าลุง สงสัยมื้อนี้บ่มีคนมาหาป้าลุง หน่อนี่นะ กำลังพ่นเลยป้าลุง หมานคักป้าลุงเอ้ย หน่อเฮา มื้อนี้สงสัยบ่มีคนมาหาป้าลุงเอ้ย หมาน หมาน เดี๋ยวสองหน่อป้าลุง นี่ ตัวนี้อยากแมง โอ้ย สงสัยแมงตัวนี้ป้าลุงเอ้ย เสียดาย หน่อไม้ออกไกลกอป้าลุง บักใหญ่ไปเลยพุ้น นี่ มันอยู่บ่อนมืดป้าลุง ภาพก็เลยบ่ชัดบ่คมป้าลุง ภาพบ่ชัดบ่คม ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง จนศอกหนึ่งไปเลยป้าลุงพุ้น บักยาวๆ หมานคักป้าลุง มามื้อนี้ สงสัยบ่มีคนมาหาป้าลุงเอ้ย เลาะไปนำกันอีกป้าลุง ปาด มามื้อนี้โคตรหมานเลยป้าลุง เข้ากอใดก็มี โอ้ หาก็ออกไปเลยป้าลุง พ่นลูปิลี่อยู่ป้าลุงเอ้ย มามื้อนี้โคตรหมาน ปาดโธ่ สุดยอดเลยป้าลุง ได้มาเลยป้าลุง โอ้ บักใหญ่ไปเลย เป็นอีกเลยป้าลุง หน่อหนึ่ง โอ้ย สับมือเดียวป้าลุงเอ้ย กล้องสั่น บ่ได้ เลาะไปเรื่อยๆ ป้าลุงเอ้ย หน่อไม้เฮาก็ตอนนี้ก็ได้พอแกงนั่นแหละ แต่ว่าสิเลาะลงไปอีกหว่างลุ่ม แล้วก็สิพากันขึ้นเมือ เพราะว่าหิวน้ำ พากันหิวน้ำแล้วตอนนี้ แหนงตัวนี้ปะลูอยู่ป้าลุง นี่หน่อไม้ งามป้าลุง แหนงงาม เลาะไปเรื่อยๆ หมู่เฮาก็อยู่หว่างเทิงพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย พากันหิวน้ำหิวข้าวแล้วก็สิพากันเลาะไปอีกหว่างลุ่ม แล้วก็สิพากันขึ้นเมือ ไม้เฮาก็ได้พอแกงนั่นแหละตอนนี้ก็ เพราะว่าเห็นแต่ฮอยเขาเจ้าเอาลงมาหว่างลุ่มนี่ป้าลุงเอ้ย มีแต่ฮอยเอา โอ้ หัวหยงหัวยอง เหื่อแตกเหื่อแตน หกป้าลุงเอ้ย ฮ้อน อบอ้าว เลาะลงไปหว่างลุ่มแล้วก็สิพากันขึ้นเมือบัด เห็นอยู่เลยป้าลุงอันหนึ่งบักใหญ่ อยู่ในพู้นป้าลุง โอ้ ได้มาเลยอันบักใหญ่ป้าลุง โอ้ โอ้ คนหาก่อนป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่อยากมีปานใดทางลุ่มนี่ แต่ก็พอได้อยู่ป้าลุง แบบเหลือตาเขาเจ้า พอได้เมืออยู่ พอได้สับอยู่ป้าลุงเอ้ย ใหญ่เติบ เลาะไปอีกป้าลุง จักหน่อยก็พากันเมือ โอ้ หาก็ออกมาแต่ป่าป้าลุง หน่อไม้เฮากะ นี่ มื้อนี้เฮาบ่ได้ถือกะต่าป้าลุง เอาถุงพายมา ป้า ฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตนป้าลุง ออกมาข้างนอก โอ้ เราจะพากันอันไปเห็ดปวกกับพ่อจักดอกป้าลุง เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ ฮะ เขาเจ้าหาเบิดแล้ว ไป เออ สิลงไปทาง ไปขวามนั่นนี่ นี่ บ่ได้แนมเบิ่งว่าเจ้าว่ามีเห็ดปวกบ่จ๊ะ เอาเลย <laughs> ย่านไปจ๊ะ ฮะ เอาเลย บ่อนแม่เว้าน่ะบ่จักแล้วว่าเราเห็นเลย
มาหาเลยค่ะคุณ ไปต่อจากนี่
จักเขาเจ้าสับเอา มีแต่ฮอยสับนะ โอ้ เหื่อแตกเหื่อแตน นี่ค่ะ เทิงๆ นะ
อันนั้นน่ะกูดูอยู่
มีแต่โตดมันนี่แหละ
เพื่อนมึงเนี่ยวันนี้ค่ะ
จนเศร้า
เออ ดีเนี่ยนี่บอกว่า
จาก
เออ
มีแต่ฮอยสับมาแถวนี้นะ
อันที่ปัญหาน่ะถือกินให้ปวกเลย
หรือว่าเขาเอาส่งมาปะไว้ อันให้ย่านคนมาลักเห็ดปวกบ่ โอ้ย
มาคนเดียวกูบ่ได้มา
ย่านบ่ มันไกล มันบ่แม่นถิ่นเฮาเด้ หัวหยองหัวยองไปละตอนนี้
ได้บ่
ได้อันใหญ่อันนี้นะตัวอันเอาอันขาวนะ
เออ
มาสองคนหมดนี่ป้าลุงเอ้ย ทงไผทงมัน เฮาก็ได้อยู่หลายเติบอยู่ ว่าเถอะ แต่ละคน
บ่มี <laughs> บ่เท่านั้น เดี๋ยวนี้กูว่ายอดมันอยู่
พอปานกัน
ฮัดทับฮัดตัวนั้น
โอ้ย เมื่อแกงตอนเที่ยง แกงกับพ่อปนัดเนาะ เกลือแตะเกลือแต้นตอนนี้ก็ เขาก็ได้อยู่อันใหญ่อยู่วางดุมมัน ก็บ่ปานใด ก็พอได้พอแกงอยู่ เพราะว่าลงมาทางหลุมคนหาก่อนปกติคนทางหลุมไม่ได้มันสิได้ลายอันใหญ่นะ ก็จะเอาหาก่อนปะ <laughs> มันหนักทำไมแห้ง โอ้จนสายทองสิขาด
ปะปะ
น้ำก็พากันถือข้าวก็พากันกิน <laughs> ห้าน่ะมาแต่วัดหาก็ออกมาเลยไปลูกเอ้ย เราจับแห้งบ่ได้สายทองขาดนะ
ระวัง
แต่ว่ามีเห็ดปวกจะเคยแทน
โอ้กูนะกูว่าหน้าบ่อนมีขีดนะกูว่ามีเลยให้ปวกกูหากูกะเขาไปเลย
ย่านบ่
ยะ
สินเขาจะวันหนุ่งมาหาหน่อไม้มันขายเขาจะถิ่มไปจ้ะ
บ่นะมันนั่ง
โอเค เห็นอันมาก็แม่มาหันแล้วก็ว่าเห็นอยู่สิน
เขาลืมเลยจ้ะ
เขาลืมไปจ้ะเนาะ ไม่ลืมยังอยู่ป่า
ยันนั่งอันนั้นเลยลืม
เอาหาหน่อไม้โอ้ไปสิมาหาหน่อไม้แกสินถิ่ม พากันเลาะเมื่อแล้วป่ะนี่ โอ้ เขือแตะเขือเต้น หัวหยงหัวยองตอนนี้ บ่อยากให้ว่าสภาพผม
ว่าหอดก็บก
ใกล้ๆหนึ่งดอก เมื่อข้าเมื่อไปเผื่อสิฮอดบ่ ใครอยู่ดอกคนออกมานอนไหนนอนหน้าลายตอนนี้ ฮอดยามหน้าเลย ย่างจุสิบ่ออกห้อยเลย โอ้โห ไม้เฮาก็ได้ คนละทงคนละทง พอแกง แกงซุ่มตอนเที่ยง กินน้ำกันเด้อปะลุง โอ้ เมื่อยแห้ง ขึ้นมาแต่สบายแล้วก็พากัน ชวนกันมาหาหน่อไม้เลยชวนแม่ตาเพิ่นแบบค่ะ ไปรวมเพราะว่ามื้อนี้วันศีลปะลุงเลย ก็เลยได้มาสองคน รถเฮาก็จอดอยู่วางกกบกทางหน้าแหละป้าลุงเอ้ย ใกล้เถียงคนอยู่ ย่างจนสิบ่ฮอดรถเลย น้ำก็พากันถือมาอีกเด้อ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี